สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของเอกีสู่ขู่สู่คน เพิ่นว่าให้เสยเสยไว้คือเคยใจสมัยใหม่มันจะเสยเรื่อยแนวสนองกับบ่มือ มันก็งามงามไว้คือกาขาบเอียนก็สิเฮ็ดอ้อมปอมคือแห่งขาบอีกา ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่ อ่า จังหวัดอุดรครับพี่น้อง อยู่บ้านแม่นก ครับ อันนี้คือบรรยากาศของไร่ของนายามเช้า อยู่บ้าน อยู่ของนาแม่นกนะครับอันก็รับสระ ก็จะเป็น กอไผ่ มันปลูกกอไผ่ อืมกอไผ่ ไผ่หวาน อืม นะครับ อันนั้นก็จะเป็น งานผักบุ้งครับ อันนี้ก็คือว่า ปล่อยแม่เกี่ยวกับ ปลูกผักปลูกนี่ ครับน้อง ข้างบักขัว นี่ครับบ้านมะกาวเนาะ บ้านมะกาวง่ายๆครับ มากู สองสามคน มาพักย่ำอยู่นี่ครับน้อง วันนี้แม่สิบินแล้วอันที่ยี่สิบก็สิบินกลับต่างประเทศแล้ว อืม เก่า ไปมาสองทาง ครับ <coughs> บรรยากาศทางนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของเฮ็ดงานคือกันครับพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาบัว เฮ็ดนาบัว อืม เอาบัว ไหว้พระ นาบัวบัวไหว้พระเฮาล่ะพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าสูบหาปลาของเขา อืม พี่น้อง เออสองอย่างสองหนึ่งครับแต่ก็ พี่น้องอันนี้ ครับ บรรยากาศ ดีครับพี่น้อง แล้วมัน มาของง่าย อยู่แบบเรียบง่ายอยู่แบบบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง อืม มา อืมคือบ้านของเจ้า ดีครับพี่น้องอันนี้เป็นห้องน้ำ อืม อยู่ขนาดย่อมเยา แบบเรียบง่าย อืม อ๋อสวัสดีครับพ่อใหญ่เฮ็ดหยังกินน้อ
โอ้สวัสดีครับกำลังจะตำบักลุงให้กินกินไหมตำบักลุงตำบัก
อืมจำบักหุ่ง
แม่คือ
ลุงพริกสามหน่วย
อ๋อ <laughs>
กำลังจะตำบักลุงให้กินพริกสามหน่วย
เอาลุงจู่กินหยังอะครับ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งครับมามามาครับสวัสดีครับสวัสดีครับมามา
เออก้อยกุ้งก้อยกุ้ง อืม
ใส่กุ้งเศร้า
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
ครับ กุ้งเขาเจ้าอั่นตกปลามื้อเช้าแม่นบ่
ธรรมชาติดี แม่แม่แม่
ใส่อันอันหยังก็เขาเอิ้น
เดี๋ยวอยู่กับละมั่ง
อืม
ใส่แร่เขาเอิ้นใส่แร่
เหลือ
อืมครับ
หลานไปใส่แร่มา
อ๋อใช่อะ
นี่นี่
อืมกุ้งสด
เห็นบ่นี่ นี่นี่ก้อยสดๆอยู่นี่เห็นบ่
นี่ดีกี่ที
อืม
ของเอ็ดดี้
บ่ดีนะ
นี่เด้ของเอ็ดดี้นี่ของเอ็ดดี้
เดี๋ยวผมกินอยู่กุ้ง
นะ
กินอยู่ครับ
โอ้ในการในการกระเทียม
หรือบ่กินแต่เนื้อ
กระเทียมหมูนุ่มกระเทียมหมูนุ่มนี่
นี่นี่ของเอ็ดดี้นะ
ครับ
เทียมหมูนุ่ม อืม ตัวตามอยู่
ฟาดปึ้ม
เอาไปดูมาก
ตำบักหุ่งอีแค่ก็วางลงอ่ะพี่น้องครับ
อืมเราจะบ้านลงใส่ตำบักหุ่ง
อืม แซ่บครับพี่น้อง
ไปได้มาขึ้นนอนรับดีป่ะมาขึ้น
ว่าไง รับอยู่หาบ่ฝันเมื่อย
<laughs>
หาหาบ่ฝันมาเมื่อย
เรียนแห่เนาะลองเบิ่งเด้อ
ยุ่งกับผมนี่เรามาขึ้นเนาะโอ้เย็นลมพัดเย็นดีๆอยู่จอยๆ
ครับ
มีแต่ผู้ใดว่ามานอนหน้าย่านย่าน
โอ้ย
อืม
ขาดขาดมา
อยู่นำ
อืมครับดีใจง่าย
ย่านนะ
ขอบคุณกำลังอาบน้ำ
อะไร เอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะเก็บเอง
อ๋อครับ บรรยากาศ
อืม
จักบาทนี่แม่หลังนี่งบในการสร้าง
ประมาณเกือบแสน
โอ้
เกือบอะไรกับแสนนึง
เหลือแพงเนาะ
สักพัก
เหลือแพงเนาะ
อย่างน้อยแบบเป็น
แม่นบ่
มันเล็กมันแพงไหม
แสนเลย
ดีแต่ว่าเราบ่ได้จ้างช่างแม่นบ่ครับ
บ่ได้จ้างสร้างจ้างจ้างกับพุ่นแล้วแสนกว่าพุ่นแล้ว
ระวังมันกระเทอะ
อืม
อันนี้เฮ็ดเองค่อยเฮ็ดเองเฮ็ดเองปีกไก่บ่ทันได้แล้วดีดอก
อืมครับ
มันต้องอีกหลายอย่างต้องใส่ไฟน้ำไฟน้ำ
ก็ทำนี่ก็
มานั่งก็บ่ทันได้แล้ว
บ่ได้อยู่อยู่ อืม
พื้นก็ยังไม่เสร็จทางมันยังบ่ทันได้แล้วหลายอย่างอยู่
อืมครับ
ไปอีกอยู่พุ่นละ
มาปูกระเบื้องหรือบ่
แม่บ่ปูแม่จะซื้อผ้ามาปูอยู่
อ๋อ
ปูกระเบื้องมันหนักบัดนี้ต้องไปใส่
เอาผ้ายาง เออ
อืม
ผ้ายางมาใส่
ต้องไปใส่นั่นอีก
อย่างหน้าคุณนายป่านเงื่อนแสนกว่าผมเนาะแต่ได้สนี่เลยอยู่ตรงหน้าหรือว่าพออยู่แล้ว
ครับ อืม
สองพ่อเมียอยู่โอ้ครับ
เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆก็ เฮ็ดง่ายๆส่ำนี้ก็
ธรรมชาติเลย
อันอยู่
แล้วบอกให้มายกเอาไปบ้านแพงอยู่บ่มีผู้ใดมายกเอาจัก
ปลูกผักปลูกหญ้า
โอ
คน้
ปลูกเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหน้าโอ้ครับ
ครับ
บ่มีผู้ใดกล้ามายกเอาจังว่าสิให้ได้อยู่ต่อไป
อืม
อืม
เนี่ยเวลาเขามาพักเขาก็ได้มานอนที่มันก็ดีจังนึง
อยากกินปลาก็ปลามากิน
อืม
อยากกินไก่ก็กินไก่กินเป็ดงัว
ครับ
มีหมดแหละอยู่นี่อยู่ในบ้านมันนั่นบ่เป็นตาอยู่หรอก
ผักนี่ว่าทุกอย่างกัน
อืม ผักก็บ่ได้ซื้อ
ผักก็หลายย่างไปเบิ่งบักเฟือบัก อันทางพุ่นบักพริกก็มีอิหยังก็มีอยู่พุ่น
ซื้อก็ ซื้อก็หาอยู่ปลาบ่ได้ซื้อ
นี่ซื้อแต่เนี่ย
<laughs> ได้ซื้อแต่เนื้อ
เห็นบ่พี่
ผักมีสี่ใบก็อยู่นี่ จะอยู่แนวแนวอยู่แนวกิน
นี่หมดแล้วล่ะคันบ่ค้านเฮ็ดน่ะอันนี้มีผู้เดียวเฮ็ดนึง
ครับเพิ่นเอิ้นว่า อู่ข้าวอู่น้ำก็ว่าได้
พี่อ้ายเฮ็ด เอาละครับ
อืมวันนี้สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนแล้วกันเด้อบัดนี้
ย่างไปโลด
ครับ ไปเลาะเบิ่งสวนว่า
หลานสาว
มีหยังแหน่
เหลนบ่แม่นหลาน
ครับ
ลูกบักกัน
ครับพี่น้อง นี่คือเป็นทางบักถั่ว โอ้ปลูกบักถั่ว
มาแล้วซีมาแล้ว
อืม อ่า นี่เป็นผักถั่วพี่น้อง โอ้ทางหลังก็ยังมีหม่องอยู่อีก อืมจังนั้นมาอีก นี่เป็นบาดาล โอ้ผมเจาะน้ำเนาะ เจาะน้ำแล้วก็ <coughs> เฮ็ด ปลูกบักถั่วเพราะไงว่า ลุงว่าบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ยา ครับ มันก็เลยเกิดเป็นกระปิดกระปอยอย่างที่ละพี่น้อง อืม บ่ได้ฉีดหวานฉีดยา มีเพียก็สร้างมันนะ ครับ โอ้ดีดีดี พี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง ว่าอะไร เนี่ยประมาณนี้อยู่น่ากิน พริกมะเขือข่าตะไคร้ไม่ควรไปซื้อที่ตลาดปลูกในสวนอย่าให้ขาดปลูกผักอะไรอยู่ในสวนครัว จะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวแกงหมูแกงเห็ดแกงเป็ด แกงคั่ว ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดกิน เช้าเช้าไปทำนาเย็นกลับมาควนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินจะอมน้อย จะอมน้อยกินกระปุกเอาไว้ข้างข้าง จะอมน้อยกินกระปุกเอาไว้ข้างข้าง พี่น้อง นี่ก็ เป็นพื้นที่ พื้นที่พื้นที่ไฮซีนา ซึ่งของแม่นกไอ้กระชิมของลุงของป้าพี่น้องกันนะครับพี่น้อง ไม่จะพวกมาอยู่หน้า อืมนี่ทางเกิดเป็นทางของลุง ครับ ไปยังไงพี่น้อง มาเห็ดมาเห็ดสวนอยู่ หน้า ออกมาอยู่พี่ สว่างสว่างดีเรียบง่ายดี อืม อันนี้ก็เป็นข้างบักตัว ข้างข้าง มันก็จำจริงได้ใช่ว่าไม่ให้ปลูกยัง บรรยากาศดีพี่น้อง มาเยี่ยมมายามบ้านแม่ฮักบ้านแม่นก อืม อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งครับ เพราะว่า แม่เราก็ให้พ่อลุง พ่อลุงแม่ป้าเขาอั่น ปลูกผัก อืม ลงทุนปลูกผัก ส่งตลาดขายขายส่งตลาดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งอืม เพราะนั้นเอาอัน อันเก่าอัน เก็บขายแล้ว อันนี้ก็ได้หัวก็ลงไม้ครับพี่น้องหัวก็ขึ้นเดี๋ยวผักบุ้ง ก็ขึ้น ผักบุ้งหัวก็ขึ้นอันนี้เฮี้ยนลุงเฮี้ยนป่า อืม มันจะย่างอยู่ย่างกินมาจากไปพี่น้อง ก็เอาน้ำมาไป ดี อืม อืมคือสิมันปลูกบักพริก บักพริกบักฮุ่ง อืมครับ พริกบักฮุ่ง ปลูกซับกัน นะครับพี่น้อง อืมเรื่องดอกไม้ รวมกันเลย พี่น้องการ การปลูกผสมเนื้อที่เดียวกันนี่มันจะดีจังหนึ่งเด้ จังเช่น เขาอันเขาปลูกผักจังสิ ส่วนไหนที่มันมี ที่มันมีไอ้ ที่มันมีอัน เพี้ยจังสิ เขาปลูกกะเพราปลูก ส่วนไหนที่มันแบบว่าแมงแมลงบ่มัก เขาปลูกสมลงไปน้ำกันในพื้นที่เดียวกัน นะครับมันจะจุนเจือกันเองครับ พี่น้องตามทฤษฎีของในหลวงรอ เก้า หรือว่าของสูตรของเกษตรกรของหลายหลายท่านนะครับ เออ ถ้าปลูก ให้มันปลูกทั้งดอกไม้ ทั้ง นี่นะครับพี่น้อง น้ำกันบักพริก พริกบักฮวงต้นดอกไม้ น้ำกัน โอ้สวยเนี่ยมาคืองามจ้ะพี่น้อง อืมกินข้าวกับหยังคุณยาย เออลาบเนี่ย
อยู่นี่เด้
ฮะ
กำลังซอยเนี่ยอยู่นี่เด้
โอ้ซอยเนี่ยยืนมาพอ อืมครับ โอ้ปลูกใช้กันทั้งดอกไม้ปลูกทั้งนี่เนาะ
เออพอมันปลูกผสมผสานกันกันปลูก ย้ายกันไปทั่วที่มันมันมันบ่งามเนี่ยมันแบบว่ามัน หดน้ำ
ครับ
บ่
คันจั่งซี้มันสิได้จุนเจือกันตัวพอตามทฤษฎีอันของเกษตรกรหลายท่าน เขาเจ้าปลูกสมกันยัง แมลงตัวใดที่มันมากินพืชผักสวนครัวของเราคันเราปลูกกะเพราปลูกซุมสิมันบ่มักใส่นำจั่งซี้มันก็สิได้สิกินมันก็หนี
แล้วพ่อก็เลยเอา
ดีดอกผมมาเห็นผมโอ้
ว่าอยากกันเก็บกินอยู่นี่ละบักพริกบักไผ่มื้อนี่
กับมีหัวละพามีผักอีตู
ใบกระท่อมบ่ <laughs> ต้นกระท่อมกับว่าเขาเอามาให้มาปลูกไว้
อืม งามงามงามครับคุณพ่อ จริงๆอันนั้นเตรียมดินสิปลูกหยังกัน
พ่อก็ว่าสิปลูกผักบุ้งนั่นล่ะมันทันมีเวลาที่ได้ปลูกอยู่นี่
อืมลงแต่ผักบุ้งมาได้บ่ครับ
มันมีจังไดล่ะคันมันเป็นลงแนวอื่นจังซี่เนาะมัน แต่ว่าปีนี้ว่าเฮ็ดน้อยลงอยู่ดอก
อืม
แต่ว่าทุกปีมันเฮ็ดเต็มหมดละ
ครับ ปลูกส่งตลาดติหรือว่าขายเอง
พอพ่อก็ไปส่งเนี่ยล่ะส่งไอ้เขา
อ๋อ ครับ
เมืองทองเนี่ยล่ะตลาดเมืองทอง
อ๋อนี่เมืองอุดรเรานี่บ่เฮาเลย
อุดรล่ะ
อ๋อครับ
ไปแล้วบ่ได้เขาเมืองทองดอกบ่ไปลาดกันอยู่เนี่ยอยู่หม้อง
ปากทางติ
ปากทาง
อืมครับ
เขาผ่านมาทางพุ่นเขาก็มาจอดรถเอาอยู่หั่นนะ
ครับ บักพริกบักเขือมันว่าลงมาพอ ลงกันแม่นบ่
ก็เคยลงอยู่แตะก่อนนี่
อืม
บัวละพานี่พ่อก็ปลูกเต็มหมดแล้วแตะก่อนนี่ใบบัวละพามันถึง
อืม
ช่วงนั้นพอรู้จักตลาดเนาะตลาดยังเข้าตลาด
คันอะไรมันราคาดีเราก็คะน้าแล้วตัวหนึ่งพอ ผักคะน้านี่ก็ดีคือกัน
เนี่ย
ตะกี้ผมก็ปลูกนี่สวนผมผมปลูกคะน้าหมดเลย คือยังพอปลูกผักบุ้งนี่ล่ะ
อันนี้พอมันก็ก็ไว้ปลูกบ่ได้หลายเนาะมันเรื่องน้ำมันมันใส่ทาง
อืม
มันใส่สปริงเกอร์ก็บ่ได้บัดนี้
ครับ
มันน้ำเวลาน้ำแล่นมามันบ่พอน้ำมันหลายหัวน่ะ
อืมครับ
ก็หมดแล้ว
บ่ยางจักหัวจักจักสร้างสร้างจักสร้าง
ที่สองนี่กับหันละทางนั้นก็ใส่ข้างล่าง
อืม ครับ
บ่ใครได้ใส่ดอกตัวนึงนั่น
ผมก็ใช้ตัวนั่นล่ะ
คันแม่น้ำเป็นน้ำคลองน้ำคันมันมันก็ไม่ยังว่าจะไกลโพดอยู่
มีความอยู่ติพ่อ
เจ้าของก็ได้
มีความอยู่ติ
ไอ้เขียนมาจันแล้วมันเขียนมันมันมากทีเนาะ
โอ้ ครับ
สมัยก่อนมันแม่นแล้วมองนี่เขาก็บ่ได้ปั้นคู่มันบ่ล่ะมันขี่เลี้ยวอ้อมเลยหมดนี่นวลมันนี่แต่ก่อนนี่
ครับ อืม
น้ำขึ้นมา
คัน น้ำมาจากเขื่อนอยู่บ่
มันสิไปน้ำคลองมันมันสิอ้อมนั่นเป็นโน่นนึงนั่นพอก็ปลูกมันได้ล่ะโน่นน่ะ
โอ้
พอปลูกมันไว้อยู่
ครับ ไอ้หญ้าเขาเจ้ามันบ่อั่น เฮ็ดหญ้าบ่ได้เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นหญ้าบัวเลยบ่
แม่นหน้าบัวเขาก็ ก็ได้ดีอยู่
เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ
หน้าบัวเขาเจ้าก็ได้ประจำละเงิน
งานเฮ็ด หน้าบัวเฮ็ดอั่นหน้าปลูกอิหยังก็ผักคันจองมันเห็นได้เฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดหลายซะเนี่ยคนเนาะ
ผสมผสานกันไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บ่บ่ได้บ่ได้ขายหลายก็เราก็ได้อยู่ได้กินไปนำนะ
แม่นเราก็บ่ได้ซื้อเนาะ เอ้าไม่ใช่อยากคนพ่อ พาไปบรรยากาศกัน ครับพี่น้อง อืม นี่ก็จะเป็นบ้านนอกดาว ครับ อืมนี่แม่ คือแบบวิถีอีสานบ้านเฮาทั้งสี่พี่น้อง อืม เอาเป็นของกระไผอยู่ไร่อยู่นา อืม นี่ก็เป็นกอไผ่ครับกอไผ่บักม่วง อืมมันจะน่าอยู่น่ากินไปต่อไป อืม ครับ บักพร้าว มันก็สาน้ำ มีน้องสาอยู่หน้าบ้านเพราะน้ำมันบกแม้ว่าน้ำมันบ่อยู่จักเสีย เพราะว่าหยังที่กอไผ่กันเราปลูกกอไผ่ไว้ข้างหลายมันก็สิดูด ซึมกินน้ำเนาะครับพี่น้อง ครับ อืม ครับ โอ้บักพริกหน่อยไหม พริกอัน กินกับอันลาบแซ่บเลยบักพริกจังซี่พี่น้อง อืม เอา ครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้ผู้ใดเขามาเบิ่งพี่น้องฟังจะดีพี่เจ้าปากทุกคน ไปเขามาเบิ่งคลิปนี้ อ่าไม่แต่ความสุขอันตรายไปทุกข์จะใส่มีมาตอง ทั้งเจ็บหัวและปวดท้องทั้งใดหายหายสวง เจ็บปวดเนื้อขิ้งโจสวงหายนะครับพี่น้อง ให้ร่ำร่ำรวยๆ สุขีสุขขังร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับ สำหรับคลิปนี้พ่อสมีคลิปหน้าจังจะเบิ่งไม้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ